รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการลับลวงพรางออนทีวีค่ะ กับดิฉันอารยาโคจา
ค่ะ แล้วดิฉันวาสนานานุ่วมค่ะ
มาแบบ
แบบว่าจะนักเลงนิดนึงนะฮะ
เหรอ เตรียมไปทำอะไรใครหรือเปล่า
อ้าว ไม่พอดีว่าเห็นท่านพลเอกประยุทธ์หัวหน้าคสช.ท่านเดินแบบนี้
อ๋อ ยังอีกยังอีก
บอกแล้วท่านเป็นทหารลูกทุ่งไง เวลาเดินท่านก็แบบเต็มที่ไง แสดงถึงความมั่นใจ
อ้าว เติบโตมาจากปราจีนบุรีนี่ครับผม
เป็นทหารเสือด้วยจากชลบุรีด้วย คือด้วยความว่าท่าเดินของท่านเนี่ย ถ้าจะเห็นเนี่ยจะเห็นว่าท่านแสดงถึงความเป็นผู้นำความมั่นใจใช่ไหมยิ่งวันนั้นเมื่อวันท่านไปโรงเรียนในร้อยจปรโอ้โหนี่
แน่นอน เท่เท่ และยิ้มด้วยนะ
ยิ้มอารมณ์ดี
เนาะ
เฮ้ย
ร่มดี
ทำไมคน
เกินเหตุปะ
นี่ขอเมานิดนึง
เอาเมา
คนที่เขาจะเป็นนายกเขาต้องอารมณ์ดีหรือเปล่าไม่เกี่ยวเนอะคือจริงเป็นนายกต้องเครียดเนาะ
เกี่ยวหรอก ไม่แต่จริงๆ ก่อนเป็นผบ.ทบ.แกก็อารมณ์ดีอยู่แล้วปะมุกมักแกก็เยอะอยู่แล้วไง
ใช่ แต่วันนั้นดูเหมือนแบบว่าเฮ้ยดูอารมณ์ดีดู
นั่นแหละคือตัวตนของแกเชื่อหนูสิ
ใช่นะคะ นะคะ
เป็นตัวตน
คืออาจจะเป็นการแสดงถึงความเป็นผู้นำว่ามันแบบว่าไม่ใช่ว่าต้องกังวลซะจนหน้าคิ้วขมวด
เคยเห็นเวลาพูดเองก็ขำเองอ่ะแล้วก็หัวเราะเองอ่ะ
เขาเรียกว่าตบมุกชงเองแล้วตบมุกเองนะ
<laughs> เราก็ยังงงอะไรคะ
นั่นคือถ้ามองว่าอาจจะเป็นเทคนิคของคนที่เป็นผู้นำเนี่ยจะไม่ต้องให้คนเห็นว่าเรามีความกังวลหรือมีความเครียดก็คือพร้อมที่จะเผชิญและเหมือนกับว่าตอนนี้ทุกคนพร้อมที่จะ เนื่องจากถ้าที่เราคุยกับบรรดาสนช.สายทหาร ทุกคนก็มีชื่อของพลเอกประยุทธ์ ในใจอยู่แล้วว่าจะให้เป็นจะเสนอเป็นนายกรัฐมนตรี
ใช่
แล้วก็ต้องรอว่าท่านจะรับหรือเปล่า แต่ทุกคนเชื่อว่าท่านน่าจะเสียสละที่จะรับตำแหน่งนายกรัฐมนตรี เพราะฉะนั้นท่านก็ต้องเหมือนว่าแสดงว่าเฮ้ยท่านก็มีความมั่นใจในสิ่งที่ท่านจะตัดสินใจนับจากนี้
หรือท่านอาจจะถือคติที่ว่า จะเกิดอะไรขึ้นก็ยิ้มไปก่อนดีกว่าเออ
อะไรจะเกิดก็ต้องเกิดนะไหนๆ
เออ
โธ่เอ้ยก็ประกาศกฎอัยการศึกเสร็จก็รัฐประหารต่อก็ทำมาแล้วไหนๆก็เขาเรียกว่าทำให้สุดทางหรือเปล่านะคะ
อื ม
เพราะว่าอย่างวันนั้นที่ท่านบอกกับบรรดาผู้บังคับหน่วยขึ้นตรงท่านก็บอกว่าให้เชื่อมั่นในการตัดสินใจของผู้บังคับบัญชานะว่าจากนี้ไปจะทำไง
ในตัวท่าน ขอให้เชื่อมั่นในตัวผู้นำอืม
นะเชื่อผู้นำชาติพ้นภัยเอ้ยไม่ใช่นี่เราอยู่เฮ้ยนี่เราอยู่ยุคไหนกันเนี่ยไม่ใช่จอมพลตู่เฮ้ยไม่ใช่นะคะอ่ะก็เดี๋ยวรอดูกันต่อไปนะคะว่านายกรัฐมนตรี แหมก็คือต้องน่าจะบิ๊กตู่นะมีคนบอกเฮ้ยอย่าไปฟันธงมากมายนะว่าเป็นบิ๊กตู่เผื่อไม่ใช่ขึ้นมาล่ะ
เอาก็ท่านสนชทั้งหลายก็บอกมีรายชื่ออยู่คนเดียว
เพราะว่าตอนนี้ไม่มีใครคิดเป็นคนอื่นแล้วนะก็คือเป็นท่านพลเอกประยุทธ์นี่แหละนะคะอ่ะก็
อืม
ต้องรอดูว่าพลเอกประยุทธ์เมื่อขึ้นเขาเรียกว่าตอนนี้จริงๆท่านขึ้นขี่หลังเสือแล้ว อันนี้เสือยิ่งกว่าหนึ่งตัว
อ้าว ท่านครับ
ฮะ
มาจากกองพันไหนล่ะครับ
ทหารเสือราชินี
Little Tiger นะ
นะคะก็ต้องขี่เสือนะคะแต่ไม่รู้จะลงยังไงแล้วลง
อ๋อ อ๋อ ลงได้อยู่แล้ว
ไม่รู้จะลงยังไงแล้วลงเมื่อไหร่แล้วจะลงท่าสวยหรือเปล่าด้วยนะ
อ้าวแน่นอนลงสู่อยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาบอกว่าคนที่เป็นนายกรัฐมนตรียิ่งไม่ว่าในยุคไหนเนี่ยก็คือเขาเรียกว่ามีแต่เสมอตัวกับขาดทุนเพราะฉะนั้นแต่ก็ต้องดู
อ๋ออาจจะเป็นครั้งแรกก็ได้ที่ได้กำไร
โอ้โหนี่ถ้าพลเอกประยุทธ์นี่เขาเรียกว่า
แค่นี้ก็กำไรจะแย่แล้วพี่
คือ ต้องบอกว่าต้องยอมรับว่าขึ้นสวยแต่ตอนลงเนี่ยเก็บดูไว้ก่อนแต่ว่าระยะทางนับจากนี้มันก็ไม่ใช่ว่าโรยด้วยกลีบกุหลาบใช่ไหม
อืม ก็มีบ้างก็มีบ้าง
ทุกอย่างจะเข้ามาตลอดนะเพราะฉะนั้นต้องรอดูว่าถ้าท่านลงสวยเนี่ยเขาก็มีการคาดการณ์กันว่าท่านอาจจะเป็นรัฐบุรุษอีกคนหนึ่งของประเทศไทยนะคะเพราะว่าเหมือนกับว่าอาจช่วยปฏิรูปบ้านเมืองทำทุกอย่างให้จัดระเบียบแล้วถ้าเข้าที่นะคะ
อืม อ่ะถ้าพูดถึงจริงๆตอนนี้ก็บ้านเมืองก็สงบนะเออ
แต่ต้อง
อ่ะ
ดูปลายทางยาวๆค่ะว่าในเมื่อถ้าท่านขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วรัฐบาลและเฉพาะการของท่านเนี่ยสามารถแก้ปัญหาในช่วงปีหนึ่งเนี่ยได้ไหมแล้วก็นำไปสู่การปฏิรูปทางการเมืองปฏิรูปทุกอย่างที่ดีได้หรือเปล่า
อืม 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 เอาง่ายๆนะ
ฮะ
นักข่าวตอนเนี้ยจะไปไหนก็สบายแล้ว
ทำไมฮะ ทำไมอ่ะ
เอ้าจะลาพักร้อนจะอะไรก็สบายแล้วนะ
ก็ให้
เมื่อก่อนจะไปไหนม็อบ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 
เฮ้ยแต่ตอนนี้
<laughs> จะไปไหนก็เอ๊ะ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 
ไม่ใช่ตัวเองแต่ตอนนี้ยิ่งไปไหนไม่ได้เลย
นักข่าวสายอื่นเนี่ยไม่เป็นไรเขาไปได้แต่เพราะข่าวสายเราเนี่ยสิ
ทำไมอ่ะ สายเราก็ไปไหนไม่ได้จนกว่า
จะไปไหนกระดิกตัวก็ไม่ได้
ไม่แล้วตอนนี้ยาวเลยเพราะทุกอย่างเนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับทหารเรื่องกับคสช.หมดเลยนะคะต้องรอ
<laughs> ใช่แม้แต่เรื่องอาหารการกิน
ใช่ ขอแหมทุกอย่างเลยนะคสช.ชวนชิมใครเห็นบ้างหรือยังนะคะตอนนี้เนี่ยโอ้โหแม่ช้อยนางลำเชลชวนชิมหลบไปเจอบิ๊กตู่ชวนชิมนะคสช.ชวนชิมตอนนี้เห็นมีรายงานว่าทางคสช.เนี่ยมีโครงการนี้นะคะเริ่มมีการเขาเรียกว่าเห็นบอกว่ามีประมาณ40 ร้านในกรุงเทพนะก็คือว่า
นิดหนึ่งได้ไหม เออ เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจอ่า
อาหารอร่อยถูกสุขลักษณะและราคาถูกเพื่อช่วยประชาชนนะคะ
ค่ะ อืม ใช
40 40 ประมาณ
่
40 จุดในกรุงเทพนะคะคสช.ชวนชิมอ่ะใครลองไปดูนะคะไม่น่าเชื่อนะ
อือฮึ อ่า เออนะ
คสช.นี่ทุกอย่างเลยนะ
เพลงก็ได้ดนตรีก็มี
อาหารก็มีโอ้โหนะคะ
เอ อ นะ
ถือว่าเป็นอะไรนะรูปแบบใหม่ของการรัฐประหารนะ
ต่างชาติงงเฮ้ย
งงนะฝรั่งงงนะคะแค่นี้ก็แบบว่าใครจะไปคิดนะคะนำการรัฐประหารมาหนึ่งคนในประเทศเนี่ยส่วนใหญ่เอาเป็นว่าส่วนใหญ่ค่อนข้างจะยอมรับนะแน่นอนคนที่ต่อต้านเนี่ยก็มีแต่อีกอันนึงคือคนกลับเรียกร้องให้หัวหน้าคณะปฏิวัติเนี่ยเป็นนายก
ตบมือ อ่า อืม มาเป็นเถอะ
โอ้โหอะไรเนี่ยประเทศไทยเขาเรียกว่าต้องเป็นกรณีศึกษาเลยนะคะ
ของทั่วโลกเลย
นะคือถึงบอกว่าการเมืองไทยเนี่ยมีลักษณะที่ไม่เหมือนใครนะยูนิคนะคะแม้แต่ทหารไทยเองด้วยนะ
อืม มันขึ้นอยู่กับวัฒนธรรมไง
ใช่อาจจะเป็น
วัฒนธรรมแล้วก็วิถีชีวิตความเป็นอยู่ของอัตลักษณ์แต่ละประเทศด้วย
ใช่อาจจะ ใช่อาจจะเป็นเพราะว่าเราเนี่ยเบื่อกับนักการเมืองเบื่อกับความวุ่นวายทางการเมือง
เออเนาะ พี่แต่มันดีนะไม่มีนักการเมืองเนี่ยช่วงนี้หนูชอบชอบเออ
ม็อบสีต่างๆ เอ้ยแต่ว่าพอมาเป็นข้าราชการบ่อยๆมันก็ข้าราชการมากเนี่ยบางทีเนี่ยตอนนี้เป็นช่วงที่คสช.เนี่ยให้ความสำคัญกับรัฐบาล
อืม อืม
กับข้าราชการมากเห็นว่าในครม.ที่จะมีการตั้งเนี่ยก็มีรายงานว่าจะเอาข้าราชการปลัดกระทรวงหลายท่านมาเป็นรัฐมนตรีเลย
อืม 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 อ
แล้วก็เป็นยุคืที่พลเอกประยุทธ์เนี่ยประกาศว่าจะกู้ศักดิ์ศรีของข้าราชการคืนมาจากที่เดิมโดนนักการเมืองเนี่ยครอบงำสั่งการไงฮะเห็นป่าว่ามาท่านในนี่เลยเพิ่มเงินเดือน
ม อืม อืม อ่าใช่
8% ให้ข้าราชการ
นู่นเลยพี่แต่ว่าตุลานี้ไม่ทันนะต้องไปเมษา58 นู่น
ตั้งแต่ระดับผู้น้อย โอ้ยแต่ 2-3 หมื่นเกือบ 2-3 หมื่นล้านบาท
แต่เขาก็ห่วงกันเนาะเขาก็ห่วงกันนะว่าถ้าข่าวนี้ออกไปเนี่ยเรื่องของพวกค่าสินค้าต่างๆมันจะอัพขึ้นอย่านะจ๊ะ
ว่า คือ เขาก็ต้องมีกำหนดไง 6 เดือน
<laughs> อ่า
1 ปีแต่จริงๆข่าว่นี้มาเป็นเดือนแหละแต่ว่าเพิ่งมาเปิดข่าวตอนนี้นะคะก็เพื่อลดผลกระทบเรื่องของการขึ้นค่าสินค้าต่างๆนะอ้าว
ใช อ่า อ่าใช่ อ่ะ ข้าราชการเนาะก็จะต้องดำเนินงานด้วยข้าราชการแต่อย่าลืมนะคะข้าราชการคือข้ารับใช้ประชาชน
ค่ะ อืม อืม
นะคะอ่ะพักกันสักครู่ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกันต่อค่ะ
ค่ะ
กลับเข้าสู่เบรกที่สองสองสองพี่เล็กมีเรื่องจะเมาส์ใช่ไหม
อ้าวก็ไม่ เมาอะไรกันไม่มีหมายถึงว่ามันต่อเนื่องจากที่นี่ไงพอเรื่องของ นายกรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีแต่ว่าที่ควบคู่กันไปเนี่ยก็คือว่าเรื่องของสภาปฏิรูปแห่งชาติหรือ
อ๋อ
สปช.นะฮะ
วิชาสร้างเสริมประสบการณ์และชีวิตอะเหรอ <laughs>
นะคะตัวย่อมันจะคล้ายกับหลายอันมากนะคะแต่ว่าสภาปฏิรูปแห่งชาติหรือว่าสปช.นี่พลเอกประยุทธ์ให้ความสำคัญมากนะคะถึงขั้นกำหนดการอย่างที่เคยเล่าให้ฟังว่าวัน
อืม
kick off เนี่ยโอ้โห9 สิงหาวันดีด้วยนะคะ
เออใช่
วันเดี๋ยวคือท่านเนี่ยจะมาบรรยายด้วยตนเองแล้วก็ท่านดร.วิษณุเครืองามก็จะมาก็เรียกว่าเชิญเขาเรียกว่าเชิญคู่ขัดแย้งมาด้วยเดี๋ยวต้องรอดูนะคะว่าวันเสาร์นี้
จริงป่ะ
คือสงสัยจะคล้ายๆวันที่เปิดสนามหลวงอ่ะมีใครนะ
เข้าได้ไหม
ไปได้เขาเชิญคือเป็นวันที่ต้องการให้สื่อเนี่ยช่วยกันเอาไปอธิบายให้ประชาชนรู้ว่าบทบาทหน้าที่ของสภาปฏิรูปเนี่ยจะเป็นอย่างไรทำอะไรบ้างแล้วก็จะเปิดรับสมัครตั้งแต่
โอเค อืม อืม
14 สิงหาคมแล้วก็มีการตั้งคณะกรรมการสรรหาทั้ง
อืม
11 คณะ
อืม อืม
เพื่อที่จะปฏิรูปด้านต่างๆนะ 11 ด้านใช่ก็มีด้านอะไรการเมืองสังคม
อืม อืม
สื่อมวลชนจำแม่นเลยมีปฏิรูปสื่อด้วยนะแล้วก็ปฏิรูปเศรษฐกิจปฏิรูปหลายเรื่องนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องทำให้เสร็จแต่ว่าเป้าหมายของพลเอกประยุทธ์ก็คืออยากให้ประชาชนตื่นตัวแล้วก็เข้ามามีส่วนร่วมอยากให้ทุกฝ่ายเลยนะ
อืม อืม อืม
ก็จัดวันเสาร์ที่ 9 สิงหาคม 10 โมงเช้าสโมสรทหารบกวิภาวดีนั่นแหละ
ที่ อะใครอยากไป
ไปลงทะเบียนไปอยากฟังอะไรได้เลยรู้สึกว่าเป็นงานเปิดด้วยนะคะแล้วก็เปิดสำหรับสื่อมวลชนเฮ้ยวันนั้นเราจะได้ใกล้ชิดพลเอกประยุทธ์อีกแล้วเหรอนี่
ใช่ โอ้ยเห็นไกลๆ
เฮ้ยวันนั้นน่ะแหมท่านน่าให้สัมภาษณ์นะเพราะว่าเป็นการเปิดเขาเรียกว่าเปิดแคมเปญในการโปรโมทสภาปฏิรูปแห่งชาติด้วยนะคะ
<laughs> เห็นไกลๆอื มผบไป
ก็ ใช่เพราะฉะนั้นแล้วก็ดร.วิษณุไปด้วยเพราะฉะนั้นจากนั้นไปเนี่ยถือว่า kick off เนี่ยแปลว่าเปิดเสร็จเนี่ยต้องมีโปรเขาเรียกว่ามีแคมเปญต่อด้วยนะว่าจากนี้ไปเนี่ยคสช.จะต้องโปรโมทในเรื่องของสภาปฏิรูปอย่างไรบ้างนะคะ
อืม อืม อืม
เพราะว่าสภาปฏิรูปนี่ถือว่าสำคัญมากนะคะ
อืม
เพราะว่าเป้าหมายของคสช.เนี่ยก็คือปฏิรูปทุกอย่างให้เสร็จนะคะแต่ดูแววแล้วอย่างที่บอกว่าทางพรรคเพื่อไทยพรรคประชาธิปัตย์ก็ประกาศตัวแล้วว่าจะไม่ส่งตัวแทนเข้าร่วมนะเพราะฉะนั้นแต่ทางคสช.ก็วันนั้นท่านพลเอกสุรศักดิ์กาญจนรัตน์ปลัดกระทรวงกลาโหมซึ่งเป็นหัวหน้ากลุ่มงานปรองดองและการปฏิรูปเนี่ยท่านก็บอกว่าแหมไม่ส่งเข้ามามันก็อาจจะไม่มีผลเท่าไหร่แต่ถ้าเขาปฏิรูปกันมายังไงคุณก็ต้องยอมรับเพราะว่าเปิดโอกาสให้มาร่วมแสดงความคิดเห็นแล้วแล้วไม่มา
อืม อ้าวจริงๆนะ ก็ในเมื่อเชิญแล้วไม่มา
ใช่นะคะ
ผลที่ออกมาก็ต้องยอมรับนะอืม
ใช่นะคะแล้วก็ไม่แต่เขาไม่รู้นะว่าปฏิรูปกัน1 ปีนะจะสำเร็จหรือเปล่านะเยอะ
ไม่มันก็ต้องแสดงความจริงใจป่ะ
ใช่แต่ว่า
ไม่รู้สิ
ด้านการเมืองอ่ะหนักสุดนะ
ไม่รู้ว่า เหรอ เออ
แต่ว่าพี่ก็อยากเห็นนะว่าถ้าสภาปฏิรูปแห่งชาติมีทั้งคุณตู่จตุพรเต้นณัฐวุฒิคุณวีรการคุณ
อืม อืมอืม
กำนันสุเทพมี
อืม
พระตอนนี้เป็นพระอยู่นะฮะแล้วก็ตัวแทนของแต่ละกลุ่มแต่ละฝ่ายเข้ามาร่วมหมดเนี่ยก็น่าจะดีนะคะ
พระกำนัน อืม เออแต่หนูว่านะถ้าเรารักประเทศไทยนะจับมือกันไปแล้วปฏิรูปนะ
ใช
แล้วพอ่หลังปฏิรูปเนี่ยเรื่องของระบบต่างๆมันก็นะน่าจะดีขึ้นปะ เออต้องร่วมกันปะ
นั่นน่ะสิแต่ว่า แต่นัก
นาทีนี้เนาะ
การเมืองไทยเราก็เขาเรียกว่าเดาใจยากนะคะเพราะว่าเขาอาจจะต้องมีเทคนิคอะไรด้านการเมืองซึ่งเราอาจจะเรียนรู้ยังไม่ถึงนะ
แต่นักการเมืองไทยว่าวะ เนาะ เอานะเดี๋ยวเอาประเทศเป็นหลักก่อนไหมอ่ะเออ
เซียน นะ เฮ้ยแต่บอกว่าพอพูดเรื่องที่บอกไว้นะว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยเป็นคนเลือกคำว่าใช้คำว่า kick off ที่เคยบอกนะว่าเพราะว่านอกจากท่านเป็นผบ.ทบ.เป็นหัวหน้าคสช.แล้วสวมหมว
อืม จะมีเปิดเตะบอลไหมคิกออฟไงอ๋อ
กแหละ
<laughs> เตะบอล
ไม่ต้องดูว่าอีเวนต์วันนั้นเนี่ยเขาจะเป็นยังไงเพราะว่า
เอาเผื่อเอาอาร์มี่ยูไนเต็ดมาเตะบอลอย่างนี้
นะคะเพราะว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยเป็นประธานสโมสรอาร์มี่ยูไนเต็ดด้วยนะคะเป็นสโมสรฟุตบอลซึ่งมีเขาเรียกว่า
เออ
สปอนเซอร์สนับสนุนเนี่ยเป็นร้อยล้านนะแค่พลเอกประยุทธ์อันนี้ตั้งแต่ยังไม่มีการรัฐประหารนะตอนที่ท่านเป็นผบ.เนี่ยท่านเอ่ยปากนะหูสปอนเซอร์มาช่วยกันอัดฉีดนักเตะของ
เออ หล่อๆทั้งนั้นเลยเนาะเออ
นะคะนี่ไปดูภาพเวลาท่านโอ้โหนี่เป็นไงท่านแล้วท่านเนี่ยเป็นประธานสโมสรที่ติดตามการแข่งทุกแมตช์เลย
<laughs> ถูกต้อง
แล้วก็ให้กำลังพลเนี่ยช่วยกันส่งใจเชียร์ เห็นไหม ช่วงหลังอาร์มี่ยูไนเต็ดถึงแบบว่าขึ้นมาเลยนะฮะ
อืม อ่ะร้องเพลงได้ป่ะ มีเด็ดติดอะไรว่าจำไม่ได้แล้ว
ร้องไงอ่ะเพลงไม่รู้ ไม่ใช่คอบอลนะช่วงบอลโลกยังไม่ค่อยได้มีเวลาดูเลยนะคะ
<laughs>
ก็ถือว่าอ่ะเป็น kick off เสร็จแล้วเนี่ยก็ตอนนั้นจะเริ่มยาวแล้วนะคะ
อืมนะ
ก็แม้ถึงบอกว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยก็มีอะไรที่แบบว่ามีหลากหลายสีสันนะวงการกีฬาก็ได้การต่างประเทศวันก่อนเห็นในที่ประชุมหน่วยขึ้นตรงกองทัพบกที่มีผู้พันมาร่วมด้วยเนี่ยท่านก็สั่งบอกว่าเฮ้ยเป็นทหารเนี่ยต้องติดตามสถานการณ์ทั้งในประเทศทั่วโลกอาเซียนเตรียมเลยบอกว่าท่านบอกว่าเนี่ยเชื่อไหมท่านนะอ่านข่าวต่างประเทศมาตั้งนานเป็นหลายปีแล้วเนี่ยเข้าใจแล้วก็เพิ่งได้มาใช้เนี่ยคือหมายถึงว่าทำให้เข้าใจเรื่องของสถานการณ์โลกเรื่องของการทำงานเรื่องของกองทัพต่างๆมากมาย
อืม อืม ทั่วโลก พักกันสักครู่ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกับผู้บัญชาการเหล่าทัพคนอื่นๆกันบ้างค่ะ
ค่ะ
ช่วงที่แล้วทิ้งท้ายไว้ที่ ผู้
Hello welcome back ใช่ไหมเราจะพูดถึงต่างประเทศนิดนึงใช่ไหมวันนี้
อ๋อเหรอ Hello welcome back <laughs>
<laughs> ไม่ตอนนี้เนี่ยต้องแหมท่านวันนี้เลยใช่ไหมวันนี้ใช่ไหมท่านบิ๊กเจี๊ยบพลเอกธนศักดิ์
International นะวันนี้ รับเพราะว่าบินไปแต่เมื่อวานใช
ใช่พลเอกธน่ศักดิ์ปฏิมาประกรณ์ผู้บัญชาการทหารสูงสุดเป็นรองหัวหน้าคสช.และเป็นหัวหน้าฝ่ายความมั่นคงซึ่งคุมฝ่ายต่างประเทศด้วย
ใช
ตอนแรกเนี่ยท่านมีชื่อจะเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศนะฮะ
่ แต่ตอนนี้เกิดอะไรขึ้น
ไปไปมามาตอน
ท่านคงเหนื่อยอยากพักมั้ง
ไม่อีกตอนนึงเนี่ยมีข่าวว่าจะให้ชิงตำแหน่งมหาดไทยไปมามาชื่อหายไปไหนไม่รู้
ท่านคงเหนื่อยแหละ
เหนื่อยหรือว่ามีงอนอะไรกันเปล่าไม่ทราบนะคะ
เหนื่อย ไม่รู้ <laughs> ท่านคงเหนื่อยแหละนะเนาะก็ตอนนี้เดินทางหยุดแล้วที่
นะคะเป็น ไป จีบรูไนนะ
บรูไนดารุสลามค่ะเพื่อที่จะไป
ใช่ไป รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์จากใครนะ
เครื่องราชอิสริยาภรณ์ สมเด็จราชาธิบดีจากแห่งบรูไนค่ะ
นะคะเพราะว่าจริงๆแล้วต้องบอกว่าความสัมพันธ์ระหว่างกองทัพไทยกับทางบรูไนเนี่ยใกล้ชิดมากนะคะ
ดีเยี่ยมมาก
แล้วสมเด็จพระราชาธิบดีเนี่ยก็เสด็จเยือนประเทศไทย
ท่านเป็นทหารนี่เนาะเป็นทหารรบพิเศษด้วย
มา นี่พอมาแล้วท่านก็ต้องไปเยี่ยมรบพิเศษไปดู
อุ้ย smart มาก
ใช่แล้วก็ชอบไปดูการฝึกของทหารไทยนะคะ
look at smart สุดๆ
นะคะแล้วที่สำคัญอะไรป่ะท่านส่งหน่วยองครักษ์ของท่านทหารองครักษ์ของท่านมาฝึกหน่วยซิล
ค่ะ อื
สองท่านนะคะในหลักสูตรที่ผ่านมาแต่ป่รากฏว่าต้องขออภัยนิดนึงไม่ผ่าน
ม ใช
เพราะว่าหน่วยซิลเราของกองทัพเรือเนี่ย
อ๋อ หนักมาก
อึดมากคือ
โหดนะ
ก็คือไม่ผ่านแต่ว่าทางท่านเนี่ยก็เลยขอให้มันเป็นแค่
ก็ได้ความรู้ไป
observer เพื่อที่ว่าเดี๋ยวเขาอาจจะเอาไปฝึกไปอะไรอย่างนี้ของกองทัพบรูไนด้วย
อ๋อ นี่ไงแล้วล่าสุดที่ผ่านมาเมื่อสักประมาณกลางปีที่แล้ว
อืม
ก็ทีมแพทย์ทหารบกไทยเนี่ยก็ไปเปิดฝึกเรื่องของSearch
อืม
and Rescue ด้วยแล้วก็เรื่องของการแพทย์ไปโชว์เรื่องของการเข้าช่วยเหลือผู้ประสบภัยที่ใช้หน่วยแพทย์เข้าไปอะไรอย่างนี้
โอ้ อืม ใช่นะคะโอ้โห
ท่านก็ประทับใจ บอกว่าเฮ้ยทหารไทยเก่งมาก
อ่าฮะ นะท่านจะเห็นว่ามาเมืองไทยทีไรทุกครั้งเนี่ยต้องเข้าค่ายทหาร
อืม ใช่เพราะตอนนั้นมาก็ไปที่กรมทหารราบที่11รักษาพระองค์ใช่ไหมที่ไปดู
แล้วก็ ไปชมการฝึกของทางฐานเสือด้วยนะคะฐานเสือร 21 ใช่
ทหารเสือเรื่องของการรปภ รักษาความปลอดภัยบุคคลสำคัญ
ขี่มอเตอร์ไซค์ยิงโอ้โห
ใช่แล้วก็ไปดูเรื่องของการชิงตัวประกันของชก90กองปฏิบัติการพิเศษที่ลพบุรีของลพบุรีใช่ไม่ธรรมดา
โอ้โหนี่ ไม่ธรรมดานะถึงขั้นที่ท่านอ๋อคือนอกจากฝึกมาฝึกกับหน่วยซีลแล้วเนี่ยท่านก็ส่งไปฝึกกับทางรบพิเศษด้วยนะคะ
อืมใช่ค่ะ
โอ้โหนะถือว่าท่านชอบการเป็นทหารจริง
เรียกว่ามีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันใช่ค่ะวันนี้ก็รับเครื่องราชเรียบร้อยแล้ว
นะคะ แต่ดูไปเหมือนบิ๊กเจี๊ยบท่านพลเอกธนศักดิ์ก็ทำหน้าที่เหมือนรัฐมนตรีต่างประเทศเลยนะเนี่ย
อืมไม่แน่นะ
นะคะเพราะว่า คือตอนแรกนะมีชื่อแต่ว่ามีคนติงว่ารัฐมนตรีต่างประเทศเนี่ยควรจะเป็นพลเรือนหรือเปล่า
เอาเหรอคะมันติดข้อกฎหมายเรื่องส่วนไหนคะพี่
มันไม่ได้ติดข้อกฎหมายหรอกแต่ว่าเหมือนว่าความรู้สึกมันจะต้องแบบว่าเดินทางไปนู่นไปนี่แล้วภาพถ้าเป็นทหารเนี่ยมันก็จะดูตอกย้ำว่าเป็นรัฐบาลทหารเป็นช่วงรัฐประหารอะไรเงี้ยก็เลยมีข่าวว่าอาจจะเอาเป็นพลเรือนก็คือโดยเฉพาะท่านปลัดกระทรวงต่างประเทศท่านศรีศักดิ์พวงเกตแก้วนี่ก็เป็นเต็งว่าจะมาเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศเหมือนกันนะคะแต่ว่าเรากำลังค้นหาชื่ออยู่ว่าตกลงล่าสุด
อ๋อ อ๋อ อืม อืม อ๋ออ๋อ ถ้าค้นหาพี่ขออีกทีสิถ้าค้นหา
S S S นะคะว่าบิ๊กเจี๊ยบเนี่ยตกลงเนี่ยจะได้ตำแหน่งไหนหรือว่าท่านอยากจะเกษียณแล้วพักผ่อน
อ๋อ
ฮะเพราะว่า
พูดถึงจริงๆก็60แล้วเนาะอายุเออ
คือถ้าพูดกันตรง
คือถ้าเป็นพ่อเราก็แบบเราก็ไม่อยากให้พ่อเหนื่อยปะ
ไม่แต่ว่าท่านพลเอก
เออเฮ้ยพ่อพักเถอะอะไรอย่างงี้ปะ
แล้วอีกประเด็นหนึ่งต้องบอกว่าตอนนี้คือบทบาทหน้าที่ความเป็นผู้นำเนี่ยท่านก็ถือว่ายกให้เป็นกับของท่านพลเอกประยุทธ์แล้วนะด้วยความที่ว่าท่านเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุดเนี่ยบางทีถ้าไปอะไรกันมันเหมือนว่าความเป็นผบ.สูงสุดเนี่ยมันจะเป็นยังอยู่เหนือเหมือนเป็นผู้บังคับบัญชาจะเห็นว่าบางทีเนี่ยท่านก็ต้องหลบให้ท่านพลเอกประยุทธ์ในฐานะที่เป็นหัวหน้าคสช.ซึ่งเปรียบเสมือนนายกรัฐมนตรีคือในทางทหารเขาต้องมีหลบกันแต่ว่าทั้งคู่เนี่ยเป็นเพื่อนร่วมรุ่นเตรียมทหารรุ่น12ด้วยกันนะคะ
อืม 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 ค่ะ อืม อืม
นั้นก็ถือว่าเป็นเพื่อนรักกันแต่ว่าเดี๋ยวเราดูกันต่อไปว่าท่านพลเอกธนศักดิ์เนี่ยท่านจะ ช่วยงานในคสช.ต่อไปหรือเปล่าหรือว่าอยู่ในคณะรัฐมนตรีหรือเปล่านะแต่ช่วงหลังนี่ท่านแหมดีขึ้นนะหมายถึงว่าในเชิงกับสื่ออะ
ไม่หลังๆนี้ ปกติก็จะให้สัมภาษณ์น้อยมาก
โอ้โห
แต่วันนั้นคืองงมากพี่เดินมา
คือ ที่ไปฝึกใช่ไหมฮะ
ก็เดินเข้าไปแล้วบอกว่าเออผบคะเดี๋ยวขอสัมภาษณ์ได้ไหมคะอะไรเงี้ยท่านก็บอกหนูสัญญาว่าหนูจะไม่ถามเรื่องการเมืองค่ะ
<laughs>
<laughs> ท่านก็บอกเออเออเออเดี๋ยวว่ากันแล้วเดินกลับมา
แหม แค่ ทำไม
บอกว่าไงรู้ปะเฮ้ยเมื่อกี้ไก่นาบอกจะขอสัมภาษณ์ไม่ใช่เหรอจะให้สัมภาษณ์ที่ไหนเออหนูก็แบบชีวิตนี้เฮ้ยเป็นไปได้
อ้าวมีทวงด้วยเหรอ เพราะว่าไม่ต้องทำความเข้าใจก่อนว่าปกติท่านพลเอกธนศักดิ์เนี่ยกระสือท่านไม่ให้สัมภาษณ์คือถ้าก่อนการรัฐประหารเนี่ย2 เดือนทุกการประชุม ผู้บัญชาการเหล่าทัพเนี่ยท่านถึงจะให้สัมภาษณ์ครั้งหนึ่งแล้วถ้าเป็นงานอื่นเนี่ยก็คือหนึ่งไม่ค่อยเชิญสื่อหรือบางทีเชิญสื่อก็ให้แต่ถ่ายภาพอย่างเดียวไม่ให้สัมภาษณ์
อืม อือฮึ ถูกต้องโอ้วันนั้นให้สองรอบเลยอืม
แต่ว่าพอมารัฐประหารแล้วเนี่ยท่านก็เงียบๆไปแต่ว่ามาช่วงหลังเนี่ยก็คือท่านเริ่มใกล้ชิดคือปกติเรากับท่านเนี่ยก็จะยืนอยู่กันคนละไกลเลยนะฮะ
อืม
แต่ว่าช่วงนี้ท่านอาจจะแบบว่าช่วยในเรื่องของการ PR การประชาสัมพันธ์งานของคสช.
ก็วันนั้นคุ
ด้วย
ยเรื่องของบรรเทาสาธารณภัยเนาะ
ฮะ
คุยจบปุ๊บก็เสร็จละสัมภาษณ์กำลังจะหันหลังกลับ
อ่ะฮะ
ท่านก็เดินกลับมาใหม่แล้วก็บอกว่าเนี่ยเรื่องลิเบีย
อ๋อใช่เพราะว่าจริงๆจริงๆหน้าที่หลักของท่านเนื่องจากว่าดูแลกระทรวงการต่างประเทศด้วยเพราะฉะนั้นในเรื่องของการวางแผนอพยพคนไทยจากลิเบียจากเรื่องของความขัดแย้งการสงครามในฝั่งนู้นเนี่ยท่านก็เป็นคนดูแลเองเลยนะคะพรุ่งนี้เนี่ยเช้าเนี่ยทางพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะ
อ๋อ อ๋อ
ตบเท้านำบรรดานายทหารเสือราชินีบูรพาพยัคฆ์แล้วก็ในทบไปอวยพรวันเกิดพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ นะซึ่งเรากำลังจับตามองกันว่า
และที่สำคัญ
ฮะว่า
พลเอกสุจินดาคาประยูร
พลเอกสุจินดาคาประยูรอันนั้นคือ
ก็จัดงานเลี้ยงวันเกิดด้วย
ใช่แต่ว่าคือพลเอกสุจินดาเนี่ยท่านเกิดจริงๆวันที่6สิงหาแต่ว่าท่านไม่เปิดบ้านแต่ว่าวันศุกร์คือวันพรุ่งนี้เนี่ยก็คือจะเป็นการ
ใช่
อวยพรของบรรดาคนใกล้ชิดนะคะที่สำนักงานท่านแต่ว่าท่านพลเอกประวิตรเนี่ยจริงๆท่านเกิดวันที่
ถูกต้อง ปกติก็เปิดบ้านเนาะ
11 สิงหาปกติคือเกิด วันที่11สิงหาคมนะคะแต่ว่าเนื่องจากเป็นช่วงหยุดยาวพลเอกประยุทธ์ก็เลยจะนำกำลังพลเนี่ยตบเท้าอวยพรในวันศุกร์เลยก็คือวันพรุ่งนี้นะคะ
ค่ะ อืม
ที่บ้านที่มูลนิธิที่บ้านที่ร.1นะคะ
ใช่ค่ะอ่ะเดี๋ยวเราก็จะไปเก็บภาพบรรยากาศมาฝากกันนะคะ
ถ้าเขาให้นักข่าวเข้านะ <laughs> อ่ะ
ถูกต้องค่ะ อ่ะวันนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะขอบพระคุณค่ะสำหรับการติดตามรับชมรายการลับลวงพรางออนทีวีนะคะถ้าเกิดว่าใครพลาดก็ดูได้ที่แฟนเพจนะคะสำหรับวันนี้ฉันอารยาโพจาค่ะ
ค่ะวัฒนานานุ่วมค่ะ
ลากันไปก่อนพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ